โอเคนะครับนะกราบสวัสดีท่านอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับมาเป็นศูนย์เนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการของผมซื้อ game pass ในเกมอย่างไรให้ได้ game pass ราคาถูกลงแบบ 300% นะครับผมนะก็ มาที่นะครับวิธีการซื้อ game pass เนี่ยเราก็มาดูกันนะครับว่า game pass แต่ละอย่างเนี่ยสมมุติว่าเราจะซื้อ game pass Fruit Storage เนาะสมมติ buy Fruit Storage เนี่ยราคาอยู่ที่400 Robux นะครับ ซึ่ง 400 Robux เนี่ยให้เติมสดๆ ก็คือ 179 บาท ทำยังไงให้เราซื้อได้ราคาถูกลงกว่านี้ เราจะมาขอแนะนำร้านร้านหนึ่งครับผมนะที่เป็นร้านที่ทำให้น้องๆเนี่ยที่อยากจะซื้อ game pass ราคาถูกแต่ไม่รู้ว่าทำยังไงครับจาก 179 บาทจะเหลือแค่หลัก10นะครับอีก100กว่าบาทนี่เอาตังค์ไปกินขนมเอาตังค์ไปทำอะไรก็ได้ซื้อ KFC กินได้เลยครับผมนะไปดูกันเลยครับผม โอเคนะครับตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนในการซื้อ game pass ราคาถูกกว่าที่เราเติมเองนะครับทำยังไงก่อนอื่นเราขอแนะนำเป็นร้านของเราครับผมร้าน Fz Shop ครับผมบริการขาย game pass gift game pass ขายรับเติม V-Bucks รับเติม Nitro เติมถึงกล่องสุ่มและโค้ดต่างๆนะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยราคาถูกแน่นอนครับผมนะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเราซื้ออยู่ในช่วงที่คลิปที่ผมลงเป็นวันที่12เดือน2นะครับ ก็อยู่ที่7เนาะ rate ก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงนะครับซึ่งถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% ครับผมนะสมมติเราสนใจเราก็สนใจ gift game pass กดได้เลยครับสนใจ gift game pass หรือจะพิมพ์ก็ได้ครับ ถ้าเกิดเราอยากทราบราคานะครับเรารอการแท็บกินนะก็ต้องการทราบราคาครับผมนะของ บอก ที่เพิ่มผลครับเพิ่มผล เกม Blox Fruits ครับ แล้วก็รอทางร้านนะครับผมนะ ตอบกลับมาให้นะครับทางร้านตอบมานะ แล้วก็รอกลางร้านตอบมาให้นี่ครับผมรอร้านตอบมาราคาอยู่ที่58 บาทนะครับเราก็ต้องการแจ้ง map ครับผม Blox Fruits นะครับ Blox Fruits game pass เพิ่มผลครับ เพิ่มผลแล้วก็ username ของเราแจ้งไปได้เลยครับแจ้ง username แล้วเราก็รอโอนเงินจากทางร้านนะครับรอร้านส่งลิงก์วีและส่ง เลขที่บัญชีมานะครับพอร้านเราส่งมาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่าแต่ละอย่างที่ร้านเนี่ยถูกกว่าเดิมเติมเองเยอะครับเราก็ทำการโอนเงินได้เลยนะครับแล้วก็ รับของที่โลกหนึ่งนะครับเนี่ยพอเราโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็เข้าไปรอในเกมรับของได้เลยนะครับผม โอเคนะครับหลังจากพอที่เราได้ทำการซื้อของจากร้านเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะเราก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟวีนะครับและรอรับของที่โลกหนึ่งได้เลยครับผมนะเมื่อมีตัวละครจากทางร้านเนี่ยเข้ามาแล้วเราก็รอรับของได้เลยนะครับอันนี้เราก็รอทางร้านจัดการอะไรที่เรียบร้อยครับเราก็จะได้รับ game pass ที่เราต้องการในราคาที่ถูกลงก็เติมเองแบบ 300% และเราก็มีเงินเหลือไปกินขนมเนี่ยครับเดี๋ยวเรียบร้อยครับผมนะได้รับ book Blox Fruits Storage นะครับผมนะได้มาแล้วในราคาเพียงแค่58 บาทเนาะจากเติมเอง179เนาะซึ่งเป็นวิธีการแบบที่คุ้มสุดๆไปเลยนะครับ โอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะถ้าใครอยากแบบหาร้านดีๆเนี่ยแนะนำเพื่อนแนะนำกิฟต์ให้เพื่อนให้ตัวเองเล่นเองหรือจะให้เป็นของขวัญก็แนะนำ Fz Shop เลยครับผมนอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายให้เราไปเลือกสรรได้ครับผมบริการฟาร์มรับประกันความปลอดภัยแบบ 100% นะครับผมนะทั้งนี้ทั้งนั้นขอฝากร้านของเราไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสวัสดีครับผม